สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพี่ๆช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ power ของ switching นะครับ 1U นะครับ 1U ครึ่งนะครับ 1U ครึ่งของ KW นะครับ KW นะครับ ก็กำลังนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า 1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ขับ 18 ได้นะครับ เป็น switching นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สภาพ ด้านบนด้านอะไรก็จะมีรอยหน่อยนะครับ มีสนิมหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ซีเรียสนะครับ ราคานะครับ ผมให้ย่อมเยาแน่นอนนะครับ รอบนี้ ย่อมเยานะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างในนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถอดข้างในให้ดูนะครับ ข้างในนะครับเป็น switching นะครับทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับฝั่งละ12ตัว นะครับ อันนี้ switching นะครับ อันนี้ ทรานซิสเตอร์นะครับฝั่งละ12ตัวนะครับ6คู่นะครับ 1U ครึ่งนะครับ ตัวนี้ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ18ได้นะครับตัวนี้นะครับ15ข้างละ2 12ข้างละ2นะครับ18พอไหวนะครับ15ก็ขับ low ก็ข้างละ2ได้สบายเลยนะครับ สัญญาณเข้านะครับจะเป็น jack phone นะ สัญญาณออกนะครับจะเป็น speakon กับขั้วนะครับ จะไม่มี XLR นะครับ เป็น jack phone เข้านะครับ ระบายความร้อนนะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ ฝั่งละ ตัว แล้วก็ พัดลมระบาย switching 1ตัวนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 1,200 วัตต์นะครับ ผมคิดแค่ 4,000 บาทพอนะครับ เอา 4,000 บาทพอนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ลูกค้าเอาไว้ขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์นะครับ ได้หมดนะครับ ขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์ฟังในบ้านนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าเป็น switching นะ น้ำหนักเบามากนะครับ 4,000 บาท นะครับไม่ต่ำกว่า 1,200 บาทนะครับ คิดแค่ 4,000 บาทพอนะครับคลอง3คลองหลวงปทุมธานี ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ลูกค้าอยู่ จังหวัดไหนไม่สะดวกมานะครับ ผมก็สามารถส่งให้ได้นะครับ เครื่องก็ใช้งานปกติเลยนะครับซ้ายขวา นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เดี๋ยวมาลอง แนวเสียงกันดูนะครับ นะครับ นะครับไอโลนะครับ อันนี้กลางแหลมนะครับ นะครับใช้งานปกติ เป็นคลาสดีนะครับ ถ้าอยากให้ดีก็ ขับเบสนะครับกำลังจะดีนะครับ เพราะว่าขับกลางแหลมก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ แรงๆอย่างนี้นะครับแนะนำขับโลนะครับข้างละ2นะครับ15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับสบายนะครับฟังในบ้านนะครับ ราคาก็ถือว่าย่อมเยาด้วยนะครับแค่ 4,000 บาทพอนะครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ power นะครับกำลังวัตต์ไม่ต่ำกว่า กำลังวัตต์ไม่ต่ำกว่า 1,200 วัตต์นะครับทางร้านคิดแค่ 4,000 บาทพอนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลูกค้าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ